ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกันอีกแล้ว ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนๆ วันนี้ผมมา ตอนนี้ผมสร้างแบบนี้ได้มาเยอะแล้ว ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าแบบนี้คือแบบอะไร ไปตามหากันเองกัน ผมพูดชื่อก่อน ว่าเกมนี้ชื่อเกมอะไร ท่านผู้ชมเห็นก็รู้แล้ว โอ้ย เหมือน ผมมีเงินอยู่ เยอะ ผมไม่รู้จะเอาเงินมันทำอะไรดี โอ้ย ทางนี้ไม่มีเปิดเลย ให้ตาย เสียใจด้วย ไม่โรบัค <laughs> ผมไม่อยากซื้อหรอก ว้าว มีเงินเยอะแล้ว ผมจะ ไปซื้ออะไรดี แล้วคุณผู้ชมขี้เกียจขึ้นบันไดฝั่งนู้น มีคอนเทนต์ที่ดี เฮ้ย คือขึ้นฝั่งนี้ ง้อ ไว้กด สนามบิน เอียด จอดเทียบท่า มากันแล้ว ที่สนามบินดอน เมือง ไอ้คู่ทำไม นี่ทำพนักงานทำงานดีดี ไม่มีของให้ซื้อเลย มีซื้อมั่งไหมเนี่ย ท่านผู้ชมถ้ารู้ว่า ทาง นู้น ดีหรืออันตราย คอมเมนต์มานะครับ จุ๊บ โอ้ย <coughs> ชึบ ปะ โอ้ขี้เกียจ ชึบ ได้ ตายพิซซ่า ไม่มีอะไรให้ปลดล็อกแล้ว นะครับ มีแต่ สนามบินตรงนู้น ล้านหนึ่ง หลักเอ็มเลย ใครจะไปซื้อ รอตรงนี้เปิด แต่มันไม่เปิดสักที เวียดนามมากว่ายูฮูยูฮู ผมอยาก AFK Simulator ชุบ ฮยะฮยะฮยะฮึบสวัสดีคุณผู้หญิงน้ำอร่อยไหมขอกินหน่อย มากินก็ได้วะ มานะครับตอนนี้ผมจะพามาดูที่นี่ถ้าคุณอยากรู้ว่าที่นี่คือที่ไหน โทรมาเลย911โทรมาเลยที่ 08355698เฮ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ชุบ ว้าเงินดี ทอง มีเงินไหม ไม่มี กระตุกกระตุก ชึบ นี่เงินเยอะดีหว่า 40,000แล้ว เฮ้ย 400,000แล้ว โอ้ย ชึบ แวด ถึงแล้ว เอียด เอียด ถึงแล้ว ปะ โอ้ย แล้วผมจะพาไปดูเกาะหัวกะโหลก แต่ก่อนหน้านั้นพาไปดูเกาะคนอื่นก่อน โอเค โอเค สปีดโบ๊ทเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ อันนี้สปีดโบ๊ทใช่ไหม มันไม่ใช่สปีดโบ๊ทแน่ๆหรือเหาะเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าคุณผู้ชมเจอเกาะ เฮ้ยท่านผู้ชมเจอเกาะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันหนึ่งถ้าผมพูดผิด ถ้าคุณผู้ชม พาเพื่อนมาเล่น อย่าลืม อย่าลืม หรือไม่อย่าลืมอะไร คอมไม่เอา ไม่เอาละ เล่นไปดีกว่า ผมจะพามาดูเกาะคนอื่น ที่น่า ดูว่าเกาะเขาไปไกลไหม เอา เกาะไม่โหลด เรามาถึงเกาะคนอื่นกันแล้ว หรือว่าเกาะเขาดูดีกว่าเราหรือไม่ เอื้อ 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 ชิบ แหวดว่าย ฮึ แล้วว่าเกาะเขาดีกว่าเรา เฮือก มันเกาะเขาดีกว่าเรา เป็นตึกที่ดี มันมีความสะดวกมากมาย ฝั่งนี้เขาก็ปลดล็อกแล้ว ไม่จริงนะ ทำไมเกาะเราไม่ดี ไม่สวย ไม่งาม เอียบอ่อง ทำไมกัน เราผิดอะไรเหรอนี่ โอ้โห ราคาทั้งถูก ทั้งแพง ไม่ใช่ใครซื้อวะเนี่ย โอ้ my god อ้าว อุ้ย นี่เงินอีกอะไร เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบน ว่ามันหรูหราอลังเวอร์ไหม มาดูกัน เตรียมเทพเดีย อันเกี่ยว ไม่ใช่กระทา ในนี้มีไหม เครื่องบินสุดหรู อ้าว หรูหราอลังอ่ะ ซื้อไม่ได้วะ ไม่จริง ผมขี้เกียจเดิน เปีย ไม่จริง ชึบ ท่านผู้ชมมีเงินกี่บาท อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมในใต้ล่างคลิป เฮ้ย ไม่ถูกแล้ว คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ยูฮู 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 ไม่ซื้อต่อกว่า ว้าว น้ำพุสวยจัง เอาไปหนึ่ง